เราขับรถมาถึงที่อุทยานแห่งชาติแม่วงกันแล้วนะคะ แล้วเราก็เข้าไปชำระค่าบริการตรงนี้ได้เลยค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ จุดแรกนะคะที่เราจะไปแวะก็คือศูนย์บริการนักท่องเที่ยวค่ะ ต้องไปลงทะเบียนเพื่อเดินทางขึ้นช่องเย็นกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ เราเข้ามาในอุทยานแห่งชาติแม่วงนะคะ เป้าหมายของเรานะคะจะไปที่ช่องเย็นค่ะ ทางผ่านนะคะที่เรามาแวะนะคะ เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ สำหรับศูนย์บริการนักท่องเที่ยวตรงนี้นะคะ เราต้องเข้าไปลงทะเบียนก่อนนะคะ เพื่อขึ้นช่องเย็นค่ะ และใครที่จะเข้าห้องน้ำนะคะ ตรงนี้เขาก็มีบริการค่ะ เข้าให้เรียบร้อยเลยค่ะ ระหว่างทางไม่มีห้องน้ำนะคะ เราใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ ก็จะถึงช่องเย็น สองข้างทางนะคะ ก็จะเป็นธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ ที่เรายังไม่เคยได้สัมผัส แต่พวกเราจะไปชมธรรมชาติพร้อมกันค่ะ ระหว่างทางนะคะ มีการก่อสร้างด้วยนะคะ ให้ใช้ความระมัดระวังในการเดินทางกันด้วยค่ะ นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมด้านขวามือของเรา อยากจะบอกเลยว่าสวยจริงๆค่ะ แต่ไม่สามารถลงไปเล่นน้ำได้นะคะ เราขับมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีโค้งค่อนข้างเยอะเลยค่ะ จะไต่ระดับความสูงขึ้นไปเรื่อยๆกันแล้วนะคะ ยิ่งสูงยิ่งหนาวนะคะทุกคน คำนี้มีอยู่จริงค่ะ เรายิ่งไต่ระดับความสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ อุณหภูมิก็จะยิ่งต่ำลงค่ะ เจ้าหน้าที่ทางอุทยานนะคะ แจ้งมาค่ะ ด้านบนมีตัวคุ้นด้วยนะคะ ใครที่ขึ้นมาก็ให้พกสเปรย์กันแมลงขึ้นมากันด้วยนะคะ เราขับรถมาเรื่อยๆนะคะ แอบกลัวสัตว์ป่าเหมือนกันค่ะทุกคน มีป้ายบอกเตือนอยู่เป็นระยะเลยนะคะ ว่าให้ระวังสัตว์ป่าด้วย เราผ่านมาก็จะเห็นร่องรอยของสัตว์ป่าน้อยใหญ่ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เรามาถึงกันแล้วนะคะ จุดชมวิวจุดที่หนึ่งนะคะ ความสูงจากระดับน้ำทะเล แปดร้อยเก้าสิบ เมตรค่ะ และยังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยงามมากเลยนะคะ เราออกมาจากรถ เราสัมผัสได้เลยค่ะว่าอากาศเนี่ยเย็นสบายมากเลยค่ะ นี่นะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่จุดชมวิวกิ่วกระทิงนะคะ เป็นทางผ่านที่จะขึ้นไปช่องเย็นค่ะ แต่เราแวะที่นี่นะคะ ดูเลยค่ะทุกคน เป็นไงบ้างวิวพาโนรามาเลย เห็นไหม สวยงามสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราขอแวะพักที่นี่กันก่อนนะคะ แล้วเราไปกันต่อที่ช่องเย็นค่ะ เดี๋ยวเราแวะถ่ายรูปกันก่อนนะคะ เราออกมาจากจุดชมวิวกิ่วกระทิงกันแล้วนะคะ เราไต่ระดับความสูงขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่ะ เปิดหน้าต่างรับลมเย็นๆสุดยอดเลยค่ะ เมฆฝนตั้งเค้ามาแล้วนะคะ ทำให้บรรยากาศเย็นลงอีกนิดนึง ทางขวาที่เราผ่านมาเมื่อกี้ค่ะ เป็นโมโกจูน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาแวะขากลับค่ะ สองข้างทางเป็นป่าเขียวขจี มองแล้วสดชื่นมากเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน และแล้วเราก็มาถึงนะคะ ช่องเย็น แค่เข้ามานิดนึงนะคะ บรรยากาศไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ให้ภาพบรรยายได้เลยนะคะ มีรถจอดเรียงรายกันเต็มเลยค่ะ นี่นะคะทุกคน ในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะช่องเย็น บรรยากาศเย็นสมชื่อเลยนะคะ ถึงมีแดด แต่ก็ลมเย็นค่ะ เป็นไงบ้างคะ เย็นไหมคะ
เย็นมากเลยครับ
ใช่ เดี๋ยวเราอ่ะจะพาทุกคนนะคะ ไปชมบรรยากาศโดยรอบนะคะ ของช่องเย็นค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะ มองสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ วิวสุดยอดจริงๆค่ะ บนนี้นะคะ มีคนขึ้นมากางเต็นท์กันเยอะเลยค่ะ เพื่อดูดาว และรอดูทะเลหมอกยามเช้ากันค่ะ จะมีบริการร้านกาแฟเล็กๆอยู่บนนี้ด้วยนะคะ มีขนม มีของกินเล็กๆน้อยๆค่ะ วันนี้เราห่อกับข้าวขึ้นมากินรับลมด้านบนนะคะ ขอตัวกินข้าวกันก่อนนะ อย่างที่เราบอกไว้เลยค่ะ ขามาเราไม่ได้แวะนะคะ แต่ขากลับต้องห้ามพลาดเลยนะคะ กับจุดนี้ค่ะ โมโกจูน้อยค่ะ เป็นวิวที่มองยังไงก็มองไม่สุดนะคะ ธรรมชาตินี่สุดๆเลยค่ะ อากาศก็เย็นสบาย ลมดีมากเลยนะคะ เป็นจุดที่ถ่ายรูปแล้วสวยมากเลยค่ะ โมโกจูน้อยตรงนี้นะคะ เป็นเนินเขาขนาดเล็กค่ะ สามารถเดินไปถ่ายรูปสวยๆ ที่ฉากหลังเป็นภูเขาเขียวขจีอย่างสวยงามเลยค่ะ เป็นจุดที่สามารถมองเห็นวิวได้กว้างไกลมากเลยนะคะ ภูเขาเรียงซ้อนกันค่ะ ถือเป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราขอขึ้นไปถ่ายรูปตรงโมโกจูน้อยตรงนี้ก่อนนะคะ แต่ต้องระวังกันด้วยนะคะ เราจะขอตัวลาไปก่อนนะคะ กับบรรยากาศดีๆแบบนี้ค่ะ ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ